ป้ายใบนี้ สามสิบหกล้านเก้าแสนบาท
ป้ายนี้เป็นป้ายมีเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวนะครับ
ค่ะ
ดูจากพื้นหลังนะครับ แล้วเป็นป้ายประเทศไทยป้ายเดียวที่มีหนึ่งถึงเจ็ดตัว
หนึ่งถึงเจ็ดตัว
ป้ายทะเบียนเลขสวยเนี่ยรถว่าดีแล้ว
ค่ะ
ทะเบียนป้ายต้องสวยด้วย โชคดีด้วย ผลรวมปังด้วย เพราะงั้นต้องเลือกใช้โชคดีทะเบียน
แล้วสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งจะหัดเริ่มเล่น
ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 chokdeetabien ดอท คอม เบอร์ผมรับเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด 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 มีอะไรโทรมาสอบถามกันดู
ถ้าใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นทะเบียนเลขสวยๆทะเบียนมงคลเสริมดวงชีวิตเสริมดวงชะตาของเรารวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์สวยๆก็แวะมาที่ไอคอนสยามได้นะคะ
ครับ ได้แล้วก็กับหนูนาทุกวันนะครับ
ใช่แล้วถึงวันที่
ใช่
สามสิงหาคมนี้ค่ะ
ใช่
แล้วเจอกันค่ะ
ครับไปก่อนครับ